โอ้ เฮ้ สวัสดี อ่า เราอยู่ในเกม Five M ในประเทศ Private City นะครับผม แล้วกูลืมปรับเสียงเปล่าวะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ลืมปรับเสียงเปล่าวะ เสียงคงอยู่ค่าเดิมใช่ไหม โอเค ไม่ค่าเดิม มันแปดสิบเจ็ด โอเค รอบนี้เราจะมาขายของนะครับผม เราอยู่ใน อ่า บริษัทนะครับผม ซึ่งมันมีวิวให้ดูอยู่ตรงนี้ กับฝั่งนู้นนะครับผม ให้เราดูวิวได้สบายๆนะครับผม โดยที่ไม่มีใครรู้นะครับผม โอเค เราจะมาประกาศขายของกันเลยดีกว่านะครับ ผม ก็ เดี๋ยวกด โอเค เดี๋ยว เกือบลืม <laughs> ชึบชึบ อืมฮึฮึ อ่ะ ประมาณนี้ เราเพิ่มเป็นราคา หกหมื่น นะครับผม เพราะว่าของแถมเราเพิ่มนะครับ <laughs> แล้วก็ช่วงนี้ราคากระดาษมันขึ้น เราก็ต้องขายตามราคาตลาด นิดหน่อย เพิ่มนิดหน่อย ประมาณนั้น โอเค จะมีของแถมนะ โอเค เราจะโพสต์ขายในนี้ แล้วก็ขายด้านนอกอีก อยากได้แต่ไม่รู้ว่าที่ไหน <laughs> เออ นั่งในออฟฟิศ เออลืมไป กูดูไฟดับไม่ได้ โอเค ได้เวลาเพิร์ดขาย <laughs> ไฟเหลืออีกเพียบ ไอ้เหี้ยมึงนั่งตรงนี้แล้วมึงไม่กลัวแบบเหี้ยต้นไม้มันจะแทงคอเหรอวะ โอ้โห ใครไปจัดเรียงต้นไม้ไว้ตรงนี้วะ เออแต่ในชีวิตจริงมันก็มีอย่างนั้นจริงๆนะแบบเราเอาต้นไม้ไว้วางไว้ข้างเก้าอี้อะไรพวกเนี้ยแล้วเรานั่งไปนั่งมาบางทีมันถ้ามันเป็นต้นไม้ปลอมก็ไม่เท่าไหร่ไง แต่ถ้าเป็นต้นไม้จริง ยิ่งแทแม่งโตเอาโตเอาเราก็ต้องมาตัดแต่งอะไรพวกนี้อีกอืม โอเค อาจจะโอ้ยนิ้ว อยู่ไหนเนาะ เกมนี้น่าจะยากจริงๆแค่ อืมเอามุมเนี้ยแหละ ขี่รถซิ่งไปไหนวะ โอเค อืม เปลี่ยนเป็นรูปใหม่ ดูดิรูปใหม่มันจะ <laughs> คนมันจะมาหาไหวป่ะ <laughs> เราเอามุมนี้ไงเราเอามุมนี้แล้วก็ ใช่ปะ แค่ถ่ายรูปเองแต่ลืมเอง เราเอามุมนี้ให้มันเห็นถนน เขาออกอะไรอย่างนี้ อืมประมาณนั้น อ่าระวังรถทับกันนะครับโอ้ มีมีข้อคิดอย่างหนึ่งคือกูจะเอารถออกยังไงวะ <laughs> มีข้อคิดอย่างหนึ่งกูจะเอารถออกไงวะ น่าจะไม่ยากอ่ะอืม คิดว่าไม่ยากแหละเออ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 ใช่ใช่ใช่คิดว่าไม่ยากแหละ น่าจะเป็นเรื่องง่าย โอ้ <laughs> รถจอดไว้ เดินอ้อมนะเจ๊เลย เฮ้
ว่ายังไงคะซีอีโอ
เออก็เดี๋ยวนะโอ้มีใครโทรมาวะ What the
โทรมาทำไมคะ <laughs> ใครโทรมา
ใครโทรมามันได้จากกับข้าว โอ้รู้ได้ไงว่าอยู่ที่นี่
อ่าเอาเอาจริงๆนะอ่าตอนแรกไม่รู้หรอกแต่พอเห็นแบบอ่ะตึกเหลืองเหลืองเหรอ
อ๋อมาถึงรูปรูปรูปที่ลงมาใหม่ใช่ไหม
ไม่นึก อืมใช่ใช่อันนั้น
ได้ได้เดี๋ยวมาดูรูปแรกอยู่ไหนมา
โอ้แล้วตอนแรกไปเข้าข้างหลังนะแล้วแบบรถจอดบังประตูไว้เข้าไม่ได้หรอ
ใช่ต้องเอารถมาซ่อนไงเดี๋ยวเขาจับไก่ได้
หนี ก็แบบเอ้ยจำได้แล้วไอ้ตึกเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้ตึกที่มันแบบเออออฟฟิศที่มันจะแบบเนี่ยเบอร์เบอร์อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ ไลท์อินเวเดอร์
โอเคของมันอยู่ข้างล่างอยู่กับอยู่กับรถ <laughs> ส่ง
ไงไวป่ะไวป่ะกี่นาที
จริงๆประกาศขาย มันก็สามสิบแล้วนะ
อืม อ๋อไม่จริงๆอ่ะรูปแรกอ่ะรูปแรกอ่ะก็คือแบบเอ๊ะก็พอนึกพยายามนึกอยู่มันจะเห็นตึกสองสี่ใช่ปะ
ใช่
เออนึกว่าอยู่ตรงแถวแถวตึกซีอีโอนู่น
รูปที่สอง อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วพอมาดูรอบที่สองเออว่ะ
<laughs> รูปรูปรูป
อันนี้แน่ๆใช่ใช่
รูปใหม่ใช่ไหม เห็นเห็นได้ยินเสียงเดินแล้วขี่มอไซค์มาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เอ่อขี่แลมโบมา
อ๋อแลมโบเหรอ
ใช
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะก็เลยแบบ
่ อ๋อเหรอ
คิดว่ามันมอไซค์ โอเคไอ
เดินเดิน
ไอดีสองสี่หกครับหกหมื่น
สองสี่หก เนี่ยเรียบร้อยค่ะ
อืม ไงจุดซ่อน
ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็หาเจอนะ
<laughs> ถ้าผมไม่ลงรูปที่สองนี่ก็ยังหาไม่เจอใช่ไหม
<laughs> เออ ก็ขับมาจากเรื่องไหนอัลปาก้าแหละก็ไปลงตึกซีโอ
<laughs> อืม
ไปขับรถมา แล้วก็วนๆดูเอ๊ะมันจะใช่ไอ้ตึกไอ อะไรนะ ไอ เอเอ
จะ
หรือเปล่า
<laughs>
หรือว่าตึกรู้
โอ้ย
ตึกสูงสูง อะ ไม่ใช่
ต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าเอารถเข้ามาได้ไงก่อน
หึ เออว่ะอย่าบอกนะว่าไอ้ตรงประตูเนี้ย
<laughs> ใช่ประตูนี้มันเข้าได้
โอ้โห
ไอ้ จัมบาอ่า
อืม
พิกัดหกหกหกอะไรวะ
หกสองแปด
เอออกสองแปดอะเคยไปใช่ไหม
อ่ะ ไม่เคยแต่เคยผ่านฮะ
ผมก็ ผม ผมก็เคยเอารถเข้าไปในนั้นเหมือนกัน
อ๋อมันเอาไปเข้าไม่ได้ ก็คือไอ้
รถเอาเอารถเบลเลอร์เข้าไป
อ่ะก็คือตึกตึกเนี้ยถ้าอันนี้อ่านอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อัดอยู่อัดอยู่จ้ะ
ก็คือถ้าในออนไลน์อ่ะมันจะมีร้านอาร์เคดอ่ะ อยู่แถวๆนี้แล้วมันเป็นร้านของน้องที่น้องที่เล่นด้วยกันไงแล้วไอ้ตึกเนี้ยขับผ่านบ่อยมากมันจะอยู่เป็นแบบสามเหลี่ยมอ่ะ
อืม อ่า อืม
ก็เลยจำได้
นั่นไงสสรรหาหาจุดซ่อน
<laughs>
<laughs>
แล้วก็แบบโอ้โหไปเข้าข้างหลังเอารถมาบังว่าคุณ
เกลียดนะ
เออต้องวิ่งมาเข้าข้างหน้า
ใช่ทางเข้ามีแค่ทางเดียวเท่านั้นนะคะคุณเธอ
เออบ้าเหรอข้างหลังก็เข้าได้ ข้างหลังตรงเนี้ย
อืมแต่ต้องเข้าเข้าหน้าออฟฟิศไง
อ๋อ
<laughs> ปิดเลย
ก็แบบ เออก็แบบเนี่ยมาวิ่งเข้าข้างหลังใช่ไหมเนี่ยประตูติดเอารู้แล้ว
<laughs>
ไปข้างหน้าก็ได้
ยังไงหาแต่ละจุดซ่อน
หึ แล้วคือแบบไปไปประตูไปประตูใช่ป่ะคือแบบชนทุกประตูเลยนะเอ๊ะ ตรงนี้ไม่ได้แสดงว่าต้องเข้าข้างหน้าแน่
<laughs>
ๆเออ
ถ้าจะเอารถไปปังข้างหน้าได้เนี่ย
เว้ย เข้ายังไงก่อนออกไม่ได้ด้วยนะ
<laughs> อืมอันดับผมแล้วเอารถออกได้แล้ว
แหม
เอารถเข้าได้ก็ต้องเอารถออกได้
อ่ะไหนไหนลองไหนลองเอาออกดูสิ แลดูจะลำบากลำบน
เนี่ยแค่เนี้ย
นะ
เนี่ยแค่เนี้ย
อ๋อเราซูมตรงนี้
ง่ายๆ
เออนู่นนะรถจอดอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
เดี๋ยวพาไปส่งไหม จะไม่ต้องวิ่ง
นี่ไงก็วิ่งไปวิ่ง
อ่ะอย่างน้อยก็ไม่ต้องวิ่งไง เอออุตส่าห์หวังดีไปส่งนะเนี่ยไม่ได้เอาไปเฉือน
อ๋อทางขวาทางไอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
แหม จ้าอย่าแบบเนี้ย
ซ้าย <laughs> จอดอยู่ที่จอดรถเลย
<laughs>
นี่ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้า
ไว้เจอกันค่ะ
ครับ
ไม่ถ่ายรูปเหรอ
เออลืมว่ะ
<laughs>
<laughs> เออลืมเขาลืมเอ้ยไปหาถ่ายรูปข้างบนไหม
ข้างในอะข้างในอะสว่างสว่าง
ใช่ใช่ใช่ หาหามุมถ่ายรูปดีๆหน่อย
ข้างบนไง เออออฟฟิศข้างบน
เออ ลืมไปว่าเออเนี่ยแหละความจำมันจะลืมลืมเนี่ยแหละ <laughs> ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้เนาะ
เออ
ออฟฟิศดี <laughs> เดี๋ยวก็ลืมลืมถ่ายเลย
ส่องหน้ากัน
จึ๊บโอเค ผู้โชคดีที่มาเจอผม
จุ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 
เนี่ยได้ละ
ไม่ค่อย
สวย รูปสวยด้วย โอเคแคปเรียบร้อยเขาเอามาส่งท้ายคลิป
อ๋อ
เจ๊โอ้โหขับรถมาอย่างดีเจอรถ สุลต่านไปทางเข้าไม่เหมือนคนอื่นเขาซะด้วยสิ มีอะไรเหรอจ๊ะ รอบรอบหน้าเอาไม้มาด้วยนะ โอ้โห เห็นเขาเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ เขาออกจะใจดี
เอามาปล้น <laughs> ไปไปเดี๋ยวรถลบ
เออใช่ลืม <laughs> ซิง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  เดี๋ยวนะห้องนี้เขาได้เหรอ โอ้เขาได้แท้
อ๋อ exit ไงทางออก
<laughs> เจอกันอาทิตย์หน้า
นะคะ ไปแล้วไปเอาของที่เรเวลต่อ
จ้า โอเค ก็ ถือว่ารอบนี้คน คนหาเจอ เป็นผู้หญิงนะครับผม ไม่ไม่ใช่เจ้าทอมมี่แล้ว โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็รอบนี้ก็ ขายของหาจุดได้ หาจุดซ่อนได้ดีมากเลยนะ ถือว่า เจ๋ง จุดซ่อนนี่เจ๋งสุดละ <laughs> โอเค รอบหน้าจะผมจะไปซ่อนที่ไหนก็ต้องมาดูในอาทิตย์หน้าแล้วกันเนาะ แต่ขอคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้กันก่อนเนาะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมถัดไปนะ แต่พูดว่าเกมถัดไปตลอดเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย โอ้ย ไอ้เหี้ย เข้าเมืองทีไรกระตุกทุกที แม่งเอ้ย